ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว Minecraft ฟรีๆใน App Store นะครับ มันชื่อแอปว่า Minecraft Crafting นะครับ พิมพ์เข้าไปใน App Store ได้เลย เราก็จะได้แอปนี้มาครับ โหลดครับ มันอาจจะเข้ายากนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็น Minecraft ของแบบของมันไม่ค่อยแท้ครับ มันฟรี เราต้องรอครับ เราก็จะได้นี่ครับ Minecraft เป็นเหมือนเล่นปกตินะครับวันนี้ผมสร้าง world ไว้เรียบร้อย เหมือน Minecraft ปกติแต่มันฟรีใน App Store นะครับ เข้าไปก็เล่นได้ปกติ เหมือนเล่นจอยกับ Minecraft แท้ก็ได้ น่าจะได้นะครับ ไม่เคยลอง นี่ครับ โอ้เกาะสวยเลยทีเดียว ก็ใช้ได้นะครับ เหมือน Minecraft ปกติทั่วไป นี่ครับ โอ้ world นี้สวยใช้ได้ สร้างบ้านริมน้ำ มองเห็นวิวรอบทิศ สวยใช้ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ แค่นี้ครับ